สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ มาจ้ามากินข้าวกันค่ะ อันนี้ส้มตำปะทะแกงเห็ดจ้ะ ทำให้ดูว่าทำง่ายๆจ้ะพี่น้องกินง่ายๆวันนี้ กินข้าวจ้าในส้มตำ ส้มตำใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่มะเขือคืน ส้มตำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดจ้ะ <coughs> แกงเห็ด มากินจ้ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อมาเด้อจ้า ตอนนี้เที่ยงกว่าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินละ อร่อยจ้ะพี่น้อง มีขนมจีนอยู่แต่ไม่เอามากิน หุงข้าวก็เลยมากินข้าวนะแกงเห็ด แกงเห็ดง่ายๆแต่ก็อร่อยจ้ะ ใส่ ไม่มีใบยะนางก็ใส่มันเทศใบมันเทศเอาไปปั่น ใช้ใบมันเทศแทนยะนาง ไม่มีใบมังลักก็เอาใบกะเพราแทน มันก็อร่อยเหมือนกันใส่เห็ดสามอย่าง มันก็ไม่ใช่ว่าอร่อยจัดหรอก <laughs> ใส่เห็ดสามอย่าง เห็ดญี่ปุ่นสองอย่าง เห็ดนางฟ้าอย่างหนึ่ง มันก็อร่อยอยู่นะพี่น้องนะ ใส่ลูกโดดไปด้วย แกงไม่เผ็ดเท่าไหร่จะพี่น้องเผ็ดนิดๆเพราะแกงไม่เยอะแกงได้สองถ้วย จะยักไว้กิน เย็นๆ เย็นๆก็จะกินอีกรอบนึงแหละ วันนี้อากาศไม่ดีจ้ะ มืดครึ้ม เบื่อเบื่อเซ็งๆพี่น้องเอ้ย ฝันก็ไม่ฝันอะไร นอนก็ไม่ฝันไม่อะไรกับเขาเลย อาจจะกินแกงเห็ดกับข้าว ส้มตำก็ยักไว้กินตอนเย็นๆ ก็จะกินอันเก่านี่แหละ ส้มตำแซ่บจ้ะ ส้มตำอร่อยพี่น้อง นี่แกงเห็ด อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะ เห็ดอะไรไม่รู้ มาจากจีน เห็ดนางฟ้านี่มีตลอดจ้ะ เห็ดนางฟ้ามีทั้งปี อยากจะกินแกงเห็ดละโงกนี่นะ แกงเห็ดละโงก แกงเห็ด เห็ดในนั้นก็อร่อย เห็ดน้ำปูน เห็ดน้ำปูนนะอร่อย สีออกชมพูชมพูแดงแดง อยู่เมืองไทยสมัยเด็กๆเคยเก็บมาแกงไง อร่อยพี่น้อง <sighs> หงอยๆเหงาๆ หงอยๆเหงาๆ ไม่ถูกหวยก็จะมีอาการอย่างนี้แหละ <laughs> หวยไม่ถูกมันก็จะมีอาการอย่างนี้แหละพี่น้อง เมื่อวานหวยออกจ้า หวยฮ่องกงออก ไม่ถูกสักตัว มันก็จะอาการไม่มีแรงอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> อาการคนไม่ถูกหวย อากาศเริ่มเย็น อากาศออกเย็นๆ แต่ยังไม่ถึงขนาดหนาวไง จะกินแกงเห็ดให้หมดชาม พี่เดี๋ยวเย็นๆจะกินขนมจีนกับส้มตำแล้วก็ซดแกงเห็ดเข้าไป แกงคนเดียวก็กินคนเดียวนี่แหละ แกงกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยหรอก แกงสองถ้วยได้ มาเด้อจ้าแกงเห็ดจ้า อยากกินแกงละเห็ดละโงก ส้มตำก็เอาเก็บไว้กิน เก็บไว้กินเย็นๆจ้ะกินกับขนมจีนลวกขนมจีนไว้แล้ว กินแกงเห็ดเข้าไปมันออกร้อนพี่น้อง ไม่ได้เปิดพัดลมจะร้อน แกงไม่เผ็ดเท่าไหร่ใส่ลูกโดดเข้าไปเดี๋ยวจะกินลูกโดด นี่นะลูกโดดนะ กินลูกโดดแล้วนะ เผ็ด เผ็ดลูกโดด <coughs> โอ้ย เผ็ด พริกกะเหรี่ยงอะพี่น้อง โอ้ย เหงื่อแตก มันออกร้อน กินหมดถ้วยแล้วล่ะ เหลือน้ำ โอ้ย ออกฮ้อน กินหมดแล้ว หมดแล้วแหละ โอ้ย ออกร้อน ข้างหลังปิดประตูหน้าบ้านเนอะ ตะกี้เปิดประตู กลัวจะเสียงดัง เก็บส้มตำไว้กินกับขนมจีนจ้า โอ้ย บ่เอาลูกโดด เผ็ดโพด <laughs> โอ้ กินหมดแล้ว กินหมดแล้วก็จะไปแล้วพี่น้อง โอ้ย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งออกร้อน ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง แค่นี้แล้วจ้า บ๊ายบายจ้า